ตกใจอะไร มาแย่งของคนอื่น เจอแค่นี้ถ้ามันตกใจ ตัวเล็กตัวน้อยเกินไปปะ เก่งมากนะจริงๆโคตรเก่งเลย นับถือเลยอะ สอนหน่อยดิ ต้องแรดยังไง ต้องอ่อยทรงไหนเหรอถึงจะได้ กลายเป็นว่าฉันที่รวยๆโปรไฟล์ดีมาตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ถูกนะ จริงๆฉันน่าจะแกล้งจน เรียนต่ำ ทำเป็นไม่ค่อยรู้เรื่องมารยาท แกล้งทำเป็นอ่อนแอ เป็นสาวน้อยแบบที่เธอชอบทำใช่ปะ
คุณธัญญาค่ะ
อะไร อะไรมิลิน โกรธเหรอ วิ่งไปฟ้องวิกิตเลยไหมล่ะ เอาไหม
หยุดอะค่ะ ฉันขอโทษ ถ้ามันทำให้คุณเสียใจ แต่ฉันก็มั่นใจมากว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วคุณก็ไม่เคยเป็นหนึ่งในตัวเลือกของผมเลย
นี่คุณแน่ใจแล้วเหรอที่พูดแบบนี้
ผมไม่เคยแน่ใจอะไรขนาดนี้มาก่อน ผมขอโทษนะ แต่ผมขอพูดตรงๆเถอะ ผมไม่เคยชอบน้ำหอมของคุณ ไม่เคยชอบน้ำเสียงของคุณ โอเค คุณแต่งตัวดีนะ เทสคุณดูดีมาก แต่ไม่ได้มีความน่ารักอะไรซะเลย
วิกิต
และถ้าขืนคุณยังพูดแบบนี้กับมิลินอีก ผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่ มีอะไรอีกไหม ถ้ามีก็พูดกับผม แต่ถ้าไม่มี ผมกับมิลินขอตัวนะครับ
มิลิน แกจบแน่
นี่เธอโอเคใช่ไหมเนี่ยฮะธัญญาทำอะไรเธอหรือเปล่าเป็นอะไรไหมแล้วเธอไปทนแบบนั้นทำไมอะทำไมไม่เดินออกมาฮะ
ถ้าทุกคนรู้ว่าฉันคบกับคุณ ฉันคงเจอแบบนี้อยู่เรื่อยๆสินะ จะรุนแรงแค่ไหนก็ไม่รู้อะ
ไม่สิ อย่าให้ใครมาพูดแบบนั้นกับเธอดิ
ความจริงก็คือความจริงนะคะคุณวี ฉันไม่คู่ควรกับคุณในสายตาใครๆหรอกค่ะ
แล้วคำว่าไม่คู่ควรคืออะไร ฉันรวย เธอจนเหรอ ฉันไม่สนหรอกนะ พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันรู้แค่ว่า ฉันรักเธอ แล้วเธอ รักฉันไหม พูดทีมิลิน งั้นเราจะหาทางไปด้วยกันนะ ฉันจะอยู่ข้างๆเธอ ฉันจะปกป้องเธอเอง ฉันจะทำในสิ่งที่ แม่ของฉันไม่เคยได้รับ
หมายถึงอะไรเหรอคะ
คือ แม่ของฉันอะ เขากดดันมาก ที่มาแต่งงานกับพ่อของฉัน แม่โดนด่า โดนแดกดันอยู่ตลอดเวลา และพ่อฉันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแม่มาก เพราะเป็นคนที่ขัดใจใครไม่เป็น ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะไม่ให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นกับเธออีกเด็ดขาด
ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆที่ดีกับฉัน นี่วันพฤหัสแล้วอะ รอให้ถึงวันอาทิตย์ก่อนนะ แล้วคุณค่อยยืนยันแบบนี้กับฉันอีกที ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ฉันทำได้แค่มองแต่กลับไม่เห็น ความเป็นจริงที่เธอเป็นซ่อนอยู่เก็บเอาไว้ อยากขอให้เธอนั้นยอม